นกคือเยอะมากนะบินว่อนอย่างนี้เลยนะแบบ <laughs> ถ้าดูเผินๆเหมือนค้างคาวออกจากถ้ำเนาะ กุ้งโลละ500นะครับทุกคน ปลากระพงตัวละ170นะครับนี่จะเป็นเรือท่องเที่ยวนะครับทุกคนโอ้โหสวยงามมากครับทุกคน ดู นั่งเรือดูพระอาทิตย์ตกนะครับทุกคนตรงนั้นก็เป็นสะพานคล้ายๆเหมือนสะพานพระราม8ที่ประเทศไทยเนาะจะลอดใต้สะพานตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นเรือโดยสารนะครับทุกคน น่าจะ ไปทางไหนวะ
Siamo ancora? No.
<laughs> สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ที่ บนสะพานกาลาตาบีชนะครับทุกคน นี่ครับสังเกต ดูบริเวณรอบๆนะครับทุกคนก็จะมีผู้คนเขามาถ่ายพรีเวดดิ้งนะครับทุกคน ดูนะครับโอ้โห เพราะวันนี้อากาศดีแสงดีมากครับทุกคน นี่ครับบริเวณด้านล่างก็จะเป็นลานจอดรถนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตรงนู้นจะเป็น บนสะพานที่มีคนตุรกีเขามาตกเบ็ดตกปลากันเยอะมากๆเลยนะครับทุกคน นี่ฮะตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะ นะตรงนู้นจะมีตลาดนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปส่องตลาดปลาตลาดสดตรงนั้นสักหน่อยนะครับทุกคนว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ เดี๋ยวผมจะวนมาฝั่งนี้นะครับทุกคนตรงนี้ก็จะมีเขามาถ่ายพรีเวดดิ้งนะครับสวยงามมากเลยครับทุกคน นี่ครับ กำลังถ่ายพรีเวดดิ้งกันนะครับทุกคน ชุดแต่งงานนะฮะโอ้โหจัดเต็มครับ นี่ครับตอนนี้ผมก็เดินลงมาด้านล่างนะครับทุกคนก็จะมี shop ขายเครื่องดื่ม น้ำขนมนมเนยนะครับทุกคนบุหรี่นะครับเป็น shop น่ารักน่ารักแบบนี้นะ ก็จะมีน้ำมีอะไรเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะครับข้างล่างทุกคนครับข้างล่างก็จะมีร้านอาหารเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคน ฝั่งนี้ก็จะร้านอาหารฝั่งนู้นก็จะร้านอาหารนะครับทุกคนเดี๋ยวผมไปดูตรงนี้ก่อนแล้วผมก็จะวนกลับมาที่เดิมนะครับเพื่อนๆนี่ครับทุกคนตอนหัวค่ำแบบนี้นะ1 ทุ่มนะครับทุกคนก็จะมาเจอฝูงนกแบบนี้นะครับทุกคน คือมันสวยงามมากเลยนะครับทุกคนเหมือนเราอยู่ในสากหนังแบบว่า หนังโบราณอะไรนะครับทุกคน ทุกคนเพื่อนๆดูนะครับทุกคน นกคือเยอะมากนะบินว่อนอย่างนี้เลยนะแบบ <laughs> ถ้าดูเผินๆเหมือนค้างคาวออกจากถ้ำเนาะ <laughs> เยอะมากครับ <laughs> ระวังมันขี้ใส่หัวเนาะเนี่ย กลัวโดนมันขี้ใส่หัว <laughs> นี่ครับเพื่อนอันนี้ก็จะเป็นท่าเรือนะครับทุกคน และนี่ก็จะเป็นตลาดนะครับ แล้วก็จะมีโดลุ่มปลาด้วยนะครับตรงนี้ ด้านในจะเป็นตลาดขายปลาสดตลาดสดนะครับทุกคนมีกุ้งมีปลากระพง เมนาบา อ๋อมีปลาหลายชนิดมากเลยนะครับเพื่อน นะครับสดๆทั้งนั้นเลยนี่ก็เปิดน้ำไว้อย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในกันต่อครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นปลาอีกแล้วนะครับทุกคน กุ้งโลละ500นะครับทุกคน ปลากระพงตัวละ170นะครับ อันนั้นมันคล้ายปลาอันนี้นะทุกคนปลาทูน่าเนาะ ปลาจุบล่า250อันปลาจุบล่านี้คือ feel เหมือนกินปลานิลบ้านเราเลยเนาะเหมือนปลาทับทิมปลานิล ปลากระพงไซส์ใหญ่270นะครับเพื่อนๆแซลมอนโลละ500นะครับ นี่ครับทุกคนเป็นร้านโดลุ่มปลานะครับ Ekmek Balık อันนี้ก็จะเป็นร้านปลาเหมือนกันนะครับทุกคน โอ้โหทุกคนเขาก็จะมาแบบนี้เลยนะครับ หอยนางรมครับเพื่อนๆ หอยนางรมนะฮะ นี่ครับหอยนางรมก็ตัวใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับทุกคน แล้วก็จะมีกุ้งอันนี้ร้านกุ้งร้านนี้สดนะ500นี่ครับทุกคนมาฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านปลาเหมือนกันครับ ขายปลาชนิดคล้ายกันอันนี้เป็นกั้ง อ๋อมีปูด้วยนะครับทุกคน ยังไม่ตายเนาะอันนี้แค่ กุ้งอะไรกุ้งมังกรหรือเปล่าเนาะ เนี่ยกั้งกระดานนะทุกคน ฝั่งนี้ก็จะขายผักนะครับทุกคน ผักคือสดมากนะครับ ผักสดครับทุกคน ดูลูกอาราบัตนะครับทุกคนเนี่ยเอาไปตำกินแทนส้มตำได้นะครับเพราะว่าตุรกีไม่มีมะละกอขายนะครับนานๆจะมีทีครับ โดยเฉพาะช่วงนี้หากินยากมากครับทุกคน อันนี้จะเป็นผักติ้วเนาะผักติ้วตุรกี นี่ผักกาดหิน <laughs> ผักกาดหิน อ๋อนะครับทุกคน โอ้โหนี่ครับทุกคนผักสลัด โอ้โหนี่ก็มีผักชีไทยนะครับเพื่อนๆนี่ครับผักชีไทยคือสดมากครับ โอ้นี่ครับผักชีไทย แล้วก็อันนี้ใบโหระพานะครับเพื่อนๆ โหระพาม่วง สีขาวก็มีครับนะครับสีขาว ขาวตรงไหนมันไม่ได้ขาวโอ้ยพูดผิดโอ้ดูนะ อ๋อนี่ราคา180นะฮะ ทำมามิทันหน่อย
Bir tane.
วันเด็ด นี่นะครับทุกคนโอเคมิทันหน่อย มีปลาแซลมอนย่างด้วยนะ เดี๋ยวดูเขาทำนะครับทุกคน พ่อค้าก็หล่อนะครับ <laughs> ร้านนี้ เนี่ยผมก็ชอบกินอันนี้ครับเพราะรู้สึกว่ารสชาติเขาก็อร่อยออกเปรี้ยวๆแล้วก็จะมี ซอสทับทิมแล้วก็มีเม็ดทับทิมด้วยนะครับที่ผมเคยกินแล้วก็จะมีเครื่องเทศอะไรแบบ เครื่องเทศแล้วก็มีพริกผงปาปริก้านะครับนะ นี่ครับทุกคนนี่ซอสอันนี้น่าจะเป็นซอสทับทิมนะครับทุกคน แล้วปลาที่เขาก็นี่มีน้ำมะนาวนะครับ คือกินบ่อยมากเนี่ยปลาชิ้นเดียวนี่180นะครับทุกคน เงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ170นะครับทุกคนก็ถือว่าไม่แพงมากเนาะอยู่ในสถานที่แบบนี้ จะได้คนทำนี่หล่อนะ อ๋อ450แซลมอนย่างนะครับผม แซลมอนอยู่ที่ร้านก็กินบ่อยครับแซลมอนเนี่ย เพื่อนๆครับหลังจากที่ผมกินเสร็จแล้วผมก็เดินข้ามมาฝั่งนี้นะครับทุกคนเมื่อกี้ผมไปกินโดลุ่มปลาอยู่ตรงฝั่งโน้นนะแล้วก็ผมก็เดินย้อนกลับมาฝั่งนี้ตอนนี้ผมอยู่ที่ใต้สะพานกาลาตาบีชนะครับทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะฮะ นี่ครับทุกคนร้านอาหารก็จะมีพวก ร้านอาหารปลานะครับทุกคน ราคาก็แพงอยู่นะครับทุกคน ปลาตัวละ900นะฮะ นี่ครับร้านอาหารก็จะเป็นประมาณนี้นะครับหรูหราอยู่นะครับทุกคน หันมาฝั่งนี้ก็จะ เป็น ทะเลนะครับตรงนู้นเป็นช่องแคบนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นแหลมแบบว่าที่เชื่อมต่อกับช่องแคบบอสฟอรัสเนาะแล้วก็จะมีเรือวิ่ง เรือโดยสารนะครับทุกคนวิ่งไปวิ่งมาตรงนี้นะครับทุกคน นี่ครับร้านอาหารบรรยากาศร้านอาหารใต้ท้อง ทะเลไม่ใช่นะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศร้านอาหารใต้ สะพานกาลาตาบีชนะครับผม นี่ครับทุกคนลูกค้าก็จะนั่ง อยู่ประมาณนี้นะครับทุกคนก็เนี่ย สามารถกิน ข้าวรับประทานอาหารแล้วก็ ดูวิวเรือวิ่งผ่านไปผ่านมานะครับทุกคน ก็จะมีหลายร้านมากเลยนะครับทุกคน กับข้าวอาหารก็จะเป็นคล้ายๆกันเนาะ แล้วก็จะมีอาหารท้องถิ่นด้วยส่วนมากก็จะเป็นเกี่ยวกับอาหารพวกปลานะครับทุกคน ก็จะมีปลา มีเนื้อ มี พาเพื่อนๆมาเดินส่องตัวนี้กันบ้างเนาะ โอ้โหตรงนี้เนาะ คือโคตรดีเลยครับทุกคน นี่ครับทุกคนมันเป็นเหมือนเรือนะครับทุกคนเป็นเหมือนหัวเรือ นี่ครับทุกคนเป็นเหมือนหัวเรือนะครับตรงนี้ นี่ครับทุกคน ตรงนู้นเป็นสุลต่านอาเมดเนาะ ตรงนู้นเป็นสุลต่านอาเมดแล้วก็ฮาเกียโซเฟียนะครับตรงนู้น แต่ว่าที่มองเห็นก็จะเป็นวังนะครับทุกคนทบคาปือนะครับเป็นวังนะ เนี่ยเรือกำลังวิ่งผ่านตรงนี้ นี่ครับเรือก็จะลอดขึ้นตรงนี้นะครับทุกคน ด้านบนก็จะมีคนตุรกีเขาตกปลากันอยู่นะครับเพื่อนๆเนี่ย ข้างล่างนี้ก็จะเต็มไปด้วยร้านอาหารนะครับทุกคน ราคาก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับเมื่อกี้ผมแวะดูราคาเมนูที่เขาอยู่หน้าร้านก็ถือว่า เอาเรื่องอยู่นะครับก็ เข้าใจแหละเพราะว่าเขาอยู่สถานที่แบบนี้เนาะทุกคนสถานที่แบบท่องเที่ยว เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนานาชาตินะทุกคนอันนี้น่าจะเป็นเรือท่องเที่ยวเนาะทุกคนเรือสีเหลืองคันนี้นี่เป็นเรือโดยสารนะครับทุกคน นี่ครับทุกคน ตรงโน้นก็เป็นเรือ โดยสารเหมือนกันนะครับทุกคนตรงโน้นเรือใหญ่มากนะฮะ ทุกคนครับและตอนนี้ Phaison ก็จะเดินขึ้นไปข้างบนสะพานนะครับทุกคน ไปดูวิวด้านบนนะว่าเป็น ประมาณไหนเนาะเพราะช่วงนี้ก็เป็นเวลาประมาณทุ่มครึ่งนะครับทุกคนตอนนี้ เราต้องรีบขึ้นไปนะครับทุกคนเดี๋ยว แสงจะหมดก่อนเนาะ นี่ครับ แต่ช่วงนี้ประเทศตุรกีเขาจะมืด2 ทุ่มนะครับทุกคนพระอาทิตย์ตก2 ทุ่มนี่ครับขึ้นมาด้านบน นี่ครับทุกคน ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกนะครับทุกคน พระอาทิตย์กำลังจะตกสวยมากครับ เดี๋ยวผมจะลอดสะพานข้ามไปฝั่งโน้นนะครับเพื่อนๆเพราะตรงโน้นเป็น เหมือนว่าเราเห็นพระอาทิตย์ตกด้วยเดี๋ยวผมจะไปถ่ายฝั่งโน้นดีกว่าครับ อันนี้ก็ตอนนี้ Phaison ก็อยู่ที่บริเวณสะพานอีกฝั่งหนึ่งนะครับทุกคน ฝั่งนี้ก็จะเต็มไปด้วยร้านอาหารเหมือนกันนะครับทุกคนนี่ครับฝั่งนี้ก็เห็นพระอาทิตย์กำลังจะตกคือสวยงามมากเลยทุกคน นี่เขากำลังถ่ายพรีเวดดิ้งอีกแล้วนะครับทุกคน คือสวยงามมากเลยครับพระอาทิตย์กำลังจะตกนะ นี่โซนนี้โอ้โหคือได้มากเพื่อนๆ โอ้โหเรือก็กำลังวิ่งสวนกันไปมาอยู่นะครับทุกคน ที่นี่ก็จะ มีผู้คนกำลังแย่งกันถ่ายรูปกับวิวพระอาทิตย์ตกแล้วก็เรือกำลังวิ่งสวนกันอยู่นะครับทุกคน อันนี้จะเป็นเรือโดยสารนะครับเพื่อนๆ ก็จะมี เรือโดยสาร ฝั่งนี้จะเป็น กาลาตาทาวเวอร์นะครับทุกคนที่เราเห็นตรงนู้นนะครับกาลาตาทาวเวอร์นะ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานฮาริสนะครับบนสะพานก็จะเป็น สถานีรถไฟฟ้านะฮะทุกคน คือตรงนู้นจะเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินสายสีเขียวเนาะหรือ M2 นะทุกคนแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสถานีรถไฟฟ้านะฮะทุกคน โอ้โหตรงนี้คืออะไรครับทุกคน พระอาทิตย์กำลังจะตกสวยงามมากครับเพื่อนๆ โอ้โห วิวแบบนี้เราหาดูยากนะครับทุกคนเพราะว่าช่วงนี้อิสตันบูล <laughs> เดี๋ยวก็ฝนตกเดี๋ยวก็ หมอกลงเดี๋ยวก็ฝนตกนะครับทุกคนบรรยากาศแบบนี้หาดูยากมากเลยครับ วันหยุดวันนี้ถือว่าคุ้มมากเลยครับทุกคนมาเดินเล่นแถวย่านนี้ก็ถือว่าโอ้โหคุ้มมาก มาดูพระอาทิตย์ตกตรง สะพาน กาลาตาบีชนะครับทุกคน ฝั่งโน้นก็จะเป็นอิมิโนนูนะครับเพื่อนๆนี่ครับทุกคนนักท่องเที่ยว ก็จะพากันมาถ่ายรูปกันตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่ตรงนี้ก็จะเป็น อุโมงค์เนาะนี่จะเป็นเรือท่องเที่ยวนะครับทุกคนโอ้โหสวยงามมากครับทุกคน ดู นั่งเรือดูพระอาทิตย์ตกนะครับทุกคนตรงนั้นก็เป็นสะพานคล้ายๆเหมือนสะพานพระราม8ที่ประเทศไทยเนาะแต่ว่า <laughs> ถ้าเปรียบเทียบแล้วก็เหมือนลูกสะพานพระราม8นะครับเพื่อนๆจะไม่ใหญ่ขนาดนั้นเนาะแต่ว่าก็สวยนะครับทุกคนสวยเหมือนกันครับก็ทำดีมากนะครับโอ้โห นี่นะครับทุกคนพระอาทิตย์กำลังจะตกนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลานะฮะ 1:35 น.นะครับเพื่อนๆพระอาทิตย์กำลังจะตกสวยงามมากๆนะครับทุกคน ตรงนั้นก็จะเป็นสถานที่เหมือนกันกับตรงนี้นะครับทุกคนเป็นเหมือนคล้ายๆเหมือนหัวเรือนะครับตรงนั้นนะฮะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่เรือลอดเรือโดยสารนะครับลอดไปลอดมาตรงนี้นะครับทุกคนเขามีไฟแดงด้วยนะนี่ไฟแดงนะครับทุกคน นะหันมาฝั่งนี้ครับทุกคน ตรงนี้ก็คือเขากำลังถ่ายพรีเวดดิ้งกันอยู่นะครับทุกคน โอ้โหสวยงามมากครับเพื่อนๆนี่ครับ โอ้ วันหยุดสุดคุ้มเลยวันนี้ได้เจอบรรยากาศภาพสวยๆงามๆแบบนี้เนาะ วิวโคตรดีเลยอ่ะวันนี้ ปกติวันหยุดก็ฝนจะตกบ้างหิมะตกบ้างเนาะ เพราะช่วงนี้ก็เป็นฤดูใบไม้ผลิเนาะทุกคนเริ่มจะเข้าฤดูร้อนแล้วนะครับทุกคนอากาศก็เริ่มอุ่นขึ้นมานิดนึงครับวันนี้ก็อยู่ที่16องศานะครับทุกคน โอเคครับเพื่อนเดี๋ยวผมจะขึ้นไปด้านบนแล้วผมก็จะเดินข้ามไปฝั่งโน้นนะครับไปโซนฝั่งโน้นเป็น ย่าน อิมิโนโน่เนาะเดี๋ยวเราไปข้างบนกันครับผม จะข้ามไปเดินไปฝั่งโน้นนะครับเพื่อนๆแล้วนะครับทุกคน อ้าว นี่ครับข้างล่างถ่ายพรีเวดดิ้งหลายคู่เลยอ่ะ หนึ่งคู่หนึ่งคู่สองคู่สามคู่ ข้างบนอีกคู่หนึ่งครับสี่คู่เลย <laughs> เอาครับเต้นรำครับตอนนี้ก็คือเขาเต้นรำกันอยู่เนาะ ได้ไหม ต้องรอหนึ่งก็ขอเวลา1 นาทีนะครับเพื่อนๆกำลังเต้นรำครับชุดแต่งงานเขานะครับทุกคน ข้างล่างก็พอข้างล่างข้างบนก็พอข้างบน <laughs> หมุนครับหมุน ได้ยัง ยังไม่ได้เนาะรอแป๊บหนึ่ง นี่หมุนครับสวยงามมากเลยนะฮะ ได้แล้วเหรอ โอเคครับได้แล้ว โอเคครับไปครับ ด้านล่างก็พรีเวดดิ้งเหมือนกันนะครับทุกคนโอ้แสงมีแสงด้วยก็เปิดไฟแล้วนะครับ โอ้สวยงามครับ ถ่ายฟรีเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะ <laughs> วันนี้น่าจะเป็นวันที่แสงดีมั้งครับเขาเลยมาถ่ายกันวันนี้ เพื่อนๆครับตอนนี้ Phaison ก็ขึ้นมาด้านบนสะพานแล้วนะครับทุกคน ก็จะมาเจอคนลงคนตุรกีเขากำลังตกปลากันอยู่นะครับ นี่ครับทุกคน โอ้ด้านล่างเป็นเรือท่องเที่ยวเนาะ <laughs> โบกมือกันใหญ่เลยครับทุกคนด้านล่างเนาะโอ้ยน่าสนุกมาก โอ้โหเต้นรำกันบนเรือดาดฟ้าเรือเนาะ สวยสวยครับทุกคนสวยมากนี่ฮะ แต่ว่าเรายืนอยู่บนสะพานรู้สึกว่าสะพานมันสั่นสะเทือนเนาะเวลารถวิ่งผ่านเนาะเป็นดุดๆดุดๆเหมือนมัน <laughs> สะเทือนเหมือนกันนะเนี่ย นี่ครับ สวยงามครับทุกคนพระอาทิตย์กำลังตกดินนะครับ ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่บริเวณ บนสะพานบริเวณรอบๆบนสะพานนะครับทุกคนบริเวณรอบๆแถวย่านนี้ก็จะมีท่าเรือนะครับทุกคน ก็จะมีท่าเรือต่างๆที่ไปสถานที่ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับตรงนู้นก็นี่ครับทุกคน เรือกำลังจะลอดใต้สะพานตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นเรือโดยสารนะครับทุกคน น่าจะเนี่ยเรือโดยสารนะฮะ